สวัสดีครับท่านผู้ชม เลขเด็ดเลขมีที่มา งวดวันที่1มีค67ที่ผ่านมา เลขหลัก1ถึงเลขหลัก10เข้าเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัว79ตรงๆเลยครับท่านผู้ชม และเลขหลัก10หลักหน่วยจับคู่งวดวันที่1มีค67เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัว79ตรงๆเลยครับท่านผู้ชม ครับก่อนอื่นที่จะรับชมต่อไปผมขอนำคำเตือนให้ผู้ชมรับทราบดังนี้ คำเตือน เลขเด็ดเลขมีที่มาเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นแนวทางเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับท่านผู้ชมเลขเด็ดเลขมีที่มา งวดวันที่1มีค67ครับท่านผู้ชมเลขเด็ดเลขมีที่มา งวดวันที่1มีค67ที่ผ่านมา เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัว79ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม และเลขหลัก10หลักหน่วย งวดวันที่1มีนาคม67เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัว79ตรงๆเหมือนกันครับท่านผู้ชม เข้า79นะครับ79ตรงๆนะครับท่านผู้ชม ครับ ติดตามชมเลขเด็ดเลขมีที่มาชุดหลัก10หลักหน่วยงวดวันที่16มีนาคม67ได้เลยนะครับท่านผู้ชม เลขเด็ดเลขมีที่มางวดวันที่16มีค67เลข เด็ด เลข มี ที่มา งวด วันที่16มีค67เลขหลัก10 791 เลขหลักหน่วย 456 จับคู่ 74 75 76 94 95 96 14 15 16 ครับท่านผู้ชม เลขเด็ดเลขมีที่มา ก็นำเสนอตามนี้นะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอบคุณครับ